เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปข้อ สามสิบห้า โจทย์บอกว่า ถ้ากราฟของ f(x) เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ตัดแกน y ที่จุดศูนย์หนึ่ง มีจุดวกกลับที่สามศูนย์ ดังรูป รูปแบบนี้นะ อันนี้พี่วาดมือเอง ก็จะเห็นว่ามันมีจุดวกกลับที่สามศูนย์ แล้วก็ตัดแกน y ที่จุดศูนย์หนึ่งนะ โจทย์ถามว่า และ f ลบหกเท่ากับเท่าใด เรามาพิจารณาสิ่งที่โจทย์ให้มากันก่อน เขาบอกว่าจุดวกกลับที่สามศูนย์หมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าจุดสามศูนย์เนี่ยเป็นจุดที่อยู่บนกราฟนี้ถูกไหม แสดงว่าเราจะได้ว่า f สามมีค่าเท่ากับศูนย์ถูกไหม แล้วจุดวกกลับเนี่ยมันเป็นจุดวิกฤต ทำให้เรารู้ว่าเมื่อเราดิฟสมการ f dash x เราจะดิฟสมการได้ว่า f dash x เนี่ยจะเท่ากับ สอง ax บวก b ถูกไหม ซึ่งการที่โจทย์บอกว่าจุดวกกลับเท่ากับอยู่ที่จุดสามศูนย์เนี่ยแสดงว่า f dash x f dash สามมีค่าเท่ากับศูนย์เช่นกัน นี่คือสิ่งที่เราแปลความออกมาได้จากคำว่าจุดวกกลับที่สามศูนย์แล้วโจทย์ก็บอกว่าตัดแกน y ที่จุดศูนย์หนึ่งแสดงว่า f ศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหม เพราะว่าจุดศูนย์หนึ่งเป็นจุดบนกราฟนี้กราฟ f(x ทีนี้เรามาแก้สมการหาค่า a b c ดูว่าเราได้ค่า a b c เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเรารู้ค่าคงที่ a b c เนี่ย เราก็จะสามารถหา f ลบหกได้ถูกไหม ต่อไปหาค่า a b c กัน จากสมการที่เราได้ก็คือ f สามเท่ากับศูนย์ แทนค่า x เท่ากับสามนะ ก็จะได้ว่าศูนย์มีค่าเท่ากับ เก้า a บวก สาม b บวก c ถูกไหม นี่คือสมการที่หนึ่ง สมการที่สองบอกว่า f ศูนย์เท่ากับหนึ่ง แทนค่า x เท่ากับศูนย์ลงไป ก็จะได้ว่า c มีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหม นี่คือสมการที่สอง เพราะว่าแทนศูนย์ลงไปอันนี้ก็ตัดเป็นศูนย์ตัดเป็นศูนย์ก็จะเหลือแค่ค่าคงที่ c ตัวสุดท้าย สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือ f ลบสาม f dash สามเท่ากับศูนย์ถูกไหม เราก็ลองแทนค่าสามลงไปในสมการนี้ ก็จะได้ว่า หก a บวก b มีค่าเท่ากับศูนย์ อันนี้คือสมการที่สามทีนี้เราแก้สมการหาค่า a b c เรารู้แล้วว่า c มีค่าเท่ากับหนึ่งเราก็นำ c เท่ากับหนึ่งในสมการที่สองเนี่ยแทนลงไปในสมการที่สาม เราก็จะได้ว่า นำสอง แทนในหนึ่งนะ ก็จะได้ว่า ศูนย์มีค่าเท่ากับ เก้า เอ บวก สาม บี บวกหนึ่ง ทีนี้เราก็แก้สมการ อันนี้ที่เราได้มา กับสมการนี้ ก็จะได้ค่า a กับ b ถูกไหม อ่ะเรามาเริ่มแก้กันเลย พี่จะจับให้ จากสมการนี้นะพี่จะทำให้ b มีค่าเท่ากับลบ หก เอ จากนั้นนำ b เท่ากับลบ หก เอ เนี่ยไปแทนในสมการนี้ ก็จะได้ว่า เก้า เอ บวกสาม คูณกับลบหก ลบ หก เอ บวกหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์ ก็จะได้ว่า เก้า เอ ลบ สิบแปด เอ บวกหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์เราย้าย a ไปฝั่งนี้อันนี้ได้เป็น เก้า เอ ลบ สิบแปด เอ ได้เป็นอะไร ได้เป็นลบ เก้า เอ ถูกไหมแล้วเราก็ย้ายข้างมาฝั่งนี้ ก็จะได้ว่า หนึ่งเท่ากับ เก้า เอ จะได้ว่า a เท่ากับหนึ่งส่วนเก้า พอเราได้ a เท่ากับหนึ่งส่วนเก้าแล้วเนี่ยเราก็ย้ายมาข้างนี้เพื่อมาแทนหาค่า b ก็จะได้ว่า b เท่ากับ ลบหกคูณกับหนึ่งส่วนเก้า ก็จะเท่ากับลบสองส่วนสามนี่คือค่า b ถูกไหม ทีนี้เราได้ค่า a b c แล้วเราก็สิ่งที่โจทย์ถามคือ f ลบหกเท่ากับเท่าใด เราก็นำมาแทนค่า ไอ้ f ลบหกเลย ก็จะได้ว่า f ลบหก มีค่าเท่ากับ a a ก็คือหนึ่งส่วนเก้าถูกไหม หนึ่งส่วนเก้าคูณกับ x กำลังสอง สามสิบหกกำลังหกกำลังสองลบหกกำลังสองได้สามสิบหก แล้วก็บวกกับ bx ซึ่ง b เราได้สองส่วนสามถูกไหมก็ได้ลบสองส่วนสามคูณกับลบหก แล้วก็บวก c ก็คือบวกหนึ่ง ตัดเลขก็จะได้ว่าเป็นสี่บวกอันนี้ลบตัดลบหายไปเพราะว่าเป็นบวกถูกไหมก็จะได้ว่าสองส่วนสามคูณหกก็คือสี่ แล้วก็บวกอีกหนึ่ง แสดงว่า f ลบหกมีค่าเท่ากับเก้านั่นเอง นี่คำตอบก็คือตอบเก้า ทีนี้เรามาสรุปดูอีกที เผื่อน้องๆคนไหนตามไม่ทันนะ ก็จะได้ว่า สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยคือ f ลบหกเท่ากับเท่าใดถูกไหมแต่คือเรายังไม่รู้ค่าคงที่หน้าตัวแปรเลยสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรในแต่ละอันก่อนก็ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เขาบอกว่า ตัดแกน y ที่จุดศูนย์หนึ่งแสดงว่า จุดศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นจุดบนกราฟ ที่โจทย์กำหนดมาให้เพราะฉะนั้น เมื่อแทนศูนย์ลงไปในสมการเนี่ยก็จะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่ง ซึ่งพอเราแทนศูนย์ลงไปในสมการให้มีค่าเท่ากับหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ค่าคงที่ c ออกมาก็คือได้ว่า c เท่ากับหนึ่ง ทีนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือมีจุดวกกลับที่สามศูนย์การที่บอกว่าจุดวกกลับเนี่ยหมายถึงว่าค่าวิกฤต ค่าวิกฤตก็คือค่าที่ทำให้ เอ่อ การดิฟสมการนั้นแล้วเนี่ยแทนค่า x ลงไป มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเขาเรียกว่าค่าวิกฤต ก็คือเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ค่าวิกฤตนะ ก็คือค่าที่แทนลงไปในสมการ f x แล้วเนี่ย จะทำให้ มีค่าเท่ากับศูนย์ ซึ่ง f x เนี่ยก็คือเป็นการเขียนแทนสัญลักษณ์ของการดิฟสมการนี้ ทีนี้พอเราแทน f สามเท่ากับศูนย์แล้วก็ f สามเท่ากับศูนย์แล้วเนี่ย เราก็จะได้สามสมการอย่างนี้หนึ่ง สอง สามแบบนี้ ทีนี้เราก็สามารถแทนค่าหาค่า a กับ b ได้ก็คือจะได้ว่า a เท่ากับหนึ่งส่วนเก้าแล้วก็ b เท่ากับลบสองส่วนสามหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาแทนเพื่อหาค่า f ลบหก ก็จะได้ว่า f ลบหกมีค่าเท่ากับเก้านั่นเองนี่ก็คือคำตอบของข้อนี้ว่า f ลบหกมีค่าเท่ากับเก้า
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เหลืออีกครึ่งแท่งอะ เอาป่ะ